ปิดตำนานกล่องผีลุยยึดกล่องเถื่อนลักลอบดูหนังดังฟุตบอลละเมิดลิขสิทธิ์เพียบ ตำรวจปอศ.ปฏิบัติการลุยตรวจค้นบ้านพักในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อดำเนินคดีกับผู้ต้องหาที่มีการละเมิดลิขสิทธิ์เพื่อการค้าตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์พ.ศ. 2537 พร้อมตรวจยึดของกลางเป็นกล่องรับสัญญาณคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กสมุดบัญชีธนาคารและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หลังจากที่บริษัทเจ้าของลิขสิทธิ์ภาพยนตร์รายใหญ่ระดับโลกได้มีการมอบอำนาจให้ผู้แทนเข้าแจ้งความต่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนพบว่ามีเพจและชื่อบัญชีมีการโฆษณาและจำหน่ายกล่องรับสัญญาณรวมถึงแพ็กเกจรายเดือนเพื่อรับชมภาพยนตร์ซีรีส์และถ่ายทอดสดฟุตบอลที่มีการละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการวางแผนติดต่อล่อซื้อกล่องดังกล่าว ซึ่งเมื่อรับกล่องมาแล้ว ลักษณะของกล่องจะเป็นกล่องสีน้ำเงินและเมื่อเปิดใช้งานสามารถเข้าถึงเนื้อหาภาพยนตร์ที่มีลิขสิทธิ์ของบริษัทผู้เสียหายจำนวนหลายเรื่องและมีการเผยแพร่ถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลจากต่างประเทศ จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าประกอบธุรกิจจำหน่ายกล่องรับสัญญาณและรหัสสำหรับการเข้าชมภาพยนตร์และฟุตบอลจากต่างประเทศมาแล้วหลายปี โดยนอกจากจำหน่ายกล่องรับสัญญาณพร้อมโปรโมชั่นใช้ฟรีอีก1เดือนยังมีการเก็บค่าสมาชิกรายเดือน สำหรับผู้ที่ต้องการเข้าชมภาพยนตร์หรือถ่ายทอดสดฟุตบอลจากต่างประเทศอีกด้วยอย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่จะมีการขยายผลเพิ่มเติมและส่งผู้ต้องหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
Password เอง
อ่าอันนี้เป็น
ลองมาดูไหมครับ
ลองดูก็ได้
เดี๋ยว ลอง
ลอง
เอาพี่เก๋มาดูแล้ว
ลอง เดี๋ยวถ้าเดี๋ยว
อ๋อ
อันนี้เป็นเกม
อ๋อ
ผมทำเซิร์ฟเวอร์เกมด้วย
เพราะพี่เน้นเกมใช่ไหมเรโทรเกม
ใช่เพราะว่าผมขายเกมเป็นหลักครับจอยเพียบเลย ก็เกมก็ประมาณนี้ ในรถไม่อยู่ เกมก็เขาเล่น
อ๋อ
ขอดู พวกเอกสารพวกอะไร
เดี๋ยวโทรศัพท์อยู่ไหนเอ่ย
โทรศัพท์เนี่ยครับ
เครื่องไหนที่ใช้ติดต่อลูกค้าเนี่ย
เครื่องลูกค้า
เปิดได้ไหม
ได้ครับ
เปิดให้ดูเลยค่ะ
เดี๋ยวเปิดเลยพี่เปิดเลย
แต่ว่าเนี่ยครับก็จะมีผมทำไอ้
พี่คุยกับลูกค้าที่สั่งซื้อทางไลน์
เนี่ยเบอร์นี้เบอร์นี้เบอร์นี้ครับแล้วก็
ขอเปิดไลน์หน่อยเปิดไลน์หน่อยเปิดไลน์เปิดไลน์
ไม่ค่อยได้ทักอะไรเยอะหรอกครับไม่ได้
แล้วลูกค้าเวลาติดต่อผ่านของพี่เนี่ยคุยไงขออนุญาตดูนะ
ก็เพจนะครับเป็นหลัก
โอเค
เฟซบุ๊ก
อ๋อ เปิดเพจ Facebook ผมหน่อยของพี่เป็น
ได้
iBox Retro Game
ใช่ใช่
เปิดให้ผมดูหน่อยเปิด งั้นพี่ดูแต่ไม่ได้ลบอะไรนะ
ครับ แต่เพิ่งหยิบมาเลยนะ
ของเราเนี่ย
เพิ่งหยิบมาเลย
ลบไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย
ไม่ ปกติไม่ลบหรอกครับ
เดี๋ยวนะ
ทำไมมันไม่ค่อยมี
iBox Fun
ลบไปก็คืออันนี้
เกมใช่ไหมพี่
มันมีหลายอย่างครับมันก็รวมๆกัน
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวทดสอบ
ใช่ป่ะ อันนี้ นี่อะไรออกมา อันนี้ iBox Fun ไม่ใช่ iBox Fun
ก็เดี๋ยวมีในเพจครับ
ไม่ใช่ iBox Fun ไม่มันเฮ้ยมันมีลายอีก
เดี๋ยวผมเปิดในเพจให้ก็ได้
เดี๋ยวอันนี้วางไว้ก่อนอ่ะวางไว้ก่อนมันจะต้อง
Add ไลน์ต่างหาก
มีลายอีกอันนึง
add iBox Center
เดี๋ยวเปิดในนี้ไม่ผมจะเช็ค ยอด
iBox Center คือไลน์
iBox Center ลาย iBox Center
เดี๋ยวผมเช็คอันนี้แป๊บนึง มีลูกค้าโทรด้วยเนี่ย8 โมง อันนี้ผมขายน้ำปั่นด้วยในนี้ครับ
อย่างนี้อันนี้พี่อย่าเพิ่งยุ่ง
Facebook Facebook คือ iBox Metro
เอาที่ผมขอดูก่อน
ได้ครับ
add ไลน์คือเป็น iBox Center
iBox Center อยู่ไหน
ได้เดี๋ยวผมเปิดให้ครับ
น้อยความร่วมมือหน่อย iBox Center อยู่ไหน
ได้
มา
อันนี้ครับ
ไม่รู้ว่าต้องการแบบไหน
เดี๋ยว
ไม่ ตอบน้ำปั่นก่อน
ไม่ได้หรอก
อ๋อ